เริ่มจากเลยที่เรานี่เคยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวก็ว่าก็บนหมดใจจริงน้องก็เราเป็นแม่ห้างน้อยบอกอ้อยอ้อยซอยกลางกองก็เลยที่หนักสิน้องแบบเคยมาใจอ้อยในตัวเองแม่ห้างจะคอจึงได้แต่น้องสงสารตัวเองที่มันจะจันจะแจงยันแต่ว่าจริงบ่จริงยันแต่ว่าน้องบ่แห้งยันถูกผู้เองเพราะเป็นแม่ห้างยันที่ว่าจริงบ่ตั้งพอในบ่ฟังดังคำรำพันแม่ห้างจะคอยจึงได้แต่งอยรายว่า โอนาที่อายมาจากการแม่นมาแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ละน้องไม่ห่างน้องบ่ได้เป็นละก็ยืนยันอายบ่เลี้ยวตามาน้อยที่บ่มาจะจะอ่อยลอยทำบ่เต็มกระตามาลักอายตรงแม่ห่างแม่ต้องพาบางงานทางและทำเอิญเอาวันนาเคยเคยพอเคยพา ใจต้องการแค่ใจกิลีลองบอกสินออยากเอาเพื่อนอังยันมันสมนั้นเปิดเผยกันเลยในเนื้อชานี้แก้ผ้าว่ากันไปผ่านประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกขั้นตอนวิธีก็นอจะฟังอยากลองอยากรู้อย่ารอถ้าหมอเป็นเป็นผู้ซักอยากอยู่ห้องกับเรากี่ลำโพงเรานี้นี่คนโตคนเดียวเอาวันนี้มาห้างก็เหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันมากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักสู้ที่เก่า
โอเคครับผม
โอนาอันแม่ฮะว่าละละว่าโลกมาโดนนะคนที่เป็นโสดนะรักที่พบเปรดียังมีมานั่งเดินเธอมาพอแฟหอลำนะลูกดอกข้างในออก ออกออกออก ออกเอาออกออกออกข้างในออก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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  พี่แนนคะ คุณพ่อกลับหรือยังคะ
เดี๋ยวครับ
พ่อประจักษ์ชัย
คุณพ่ออยู่ใสครับผม
คุณพ่อ คุณพ่อจากนรงชัยวงยุกีนี่มีบทมีแต่บอลอยู่นั่น
ครับผม
เอาพี่แฟนไปด้วยอีกหนึ่งคนเป็นสองคน
รับปากครับ
พอพอ พอดีเลยสองลุ่มหนึ่ง
ไปครับผม
ไปเนาะ
ครับผมจับมือเลยครับ
ค่ะหนูน่ะอยากได้พี่มาอยู่แต่ว่าคุณพ่อจะว่ายังไงแค่นั้นเอง
เดี๋ยวด้วยครับพี่น้องใส่เสื้อก่อนครับ
เอาเสือเป็นยังเดี๋ยวนี้ไอ
เสื้อมันมันมันหลุดออกแล้วครับ
ไหนมันเป็นยังไงดูซิ
มันสิเป็นเสียวๆด้วยครับผม
ฮะเป็นอะไรนะ
มันสิเป็นเสียวๆด้วยครับ
โอ้ ฟ้าเตงไหมนี่แดนเซอร์เตงไหม อ๋อ เดี๋ยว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  โอ๊ย กลับมาฟังหน่อยจะพ้นเป็นอะไรคะ
นปตต
นปจตทุกท่านรู้ไหมคะว่ามันแปลว่าอะไร
แปลว่าอย่างครับ
แปลว่าอะไรนะแปลว่าอะไรนะ
อีหลีป่ะครับผม รุ่นสามสี่น้ำปีสิแตกเลยครับ
โอ๊ย ข่อยกับหัวก็เคยเห็นเดี๋ยวเราก็บอกออกไม่เลย
ครับผม
เอาใส่เสื้อแป๊บหนึ่งนะที่รักนะอยากดูอีกไหมคะสาวๆอยากดู ดูดูอะไรคะ ดูดูพี่คนนี้เหรอ เอาพี่พี่ได้ไหมคะ เพิ่งจบม หก ไม่เป็นไรขนาดหนูยังเพิ่งสิบเจ็ดเองหนูยังเด้าได้เลย นะคุณพี่ ฮะ อย่าเลยวันนี้ชุดไม่ให้เลยนะ <laughs> ผู้ใดสีร้องไห้
เอาผู้ใดอยากเบิ่งขอเสียงแห้งๆนะครับ แห้งบ่พอครับผมขอเสียงแห้งๆนะครับ โอ้ว่าได้แล้วเด้อจังสี่นะ
หนูเหรอ
แมน
งั้นพี่ร้องนะ
<laughs> ได้ครับ
เอาเดี๋ยวพวกพี่ร้องให้ สี่คน โอ้ยขอจะสองคนเป็นหมูปะไรติมันรู้สึกแปลกๆเด้ โอ้ย